ฟังแต่ซื่อโลด ฟังแต่ซื่อโลดพี่น้อง
บรรยากาศในช่วงน้ำหลาก อีกหนึ่งบรรยากาศในมื้อนี้ ผู้ข้านำพาเที่ยวชมตามป่าเขา ตามน้ำไหลที่กำลังไหลอย่างแฮงกันเลย และกะมาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย จอบซ่อมเบิ่ง เอาแม่นหยังคือขาวอากลากเต็มสะดุ้งอยู่บาดทีนี้ ป๊าดโต ปลาแล่นอยู่แต่ว่ามันบ่เข้าสะดุ้ง เพิ่นว่าจั่งซั้น ปลาแล่นอยู่แต่ว่าบ่เข้าสะดุ้งว่าซั้น ป๊าด น้ำแม่นมาไหลแฮงคักแฮงแน่แท้ ฟังเสียงโลดพี่น้อง เสียงน้ำเด้นี่ ไหลออกมาจากท่อ บึ้มบั่ม บึ้มบั่ม บึ้มบั่มอยู่ โอ้ บรรยากาศในช่วงน้ำหลาก ในช่วงฝนตก ตกมาก็ตกแฮงโพด รอบที่สองเด้พี่น้องนี่ ท่วมนาข้าวเขาเจ้า โอ้ บางหม่องบางบ่อนท่วมคักท่วมแน่อีหลี รถจอดเรียงรายซ้ายพี่น้องเอ้ย มาเลาะ มาเลาะบาดที่นี่ มาเลาะเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง ยามน้ำหลายๆ ท่วมไฮ่ท่วมนานำพร้อมเนาะ ฝนแหม ตกมาคักมาแน่โพดเว้ย
เทื่อแล้วครับ
สองเทื่อแล้วปีนี้ เพิ่นว่า
มีเทื่อที่สองแล้ว
เทื่อที่สองแล้ว เอาเพิ่นมาเอาฟืนพร้อมตัวนี้ ได้ฮอดฟืนพุ้นแหล้วบาดที่นี่ โอ้ย ออนซอนน้ำ ออนซอนน้ำ
ซื้อปุ๋ยมาสอบละพัน
ชาวนาเริ่มสิจ่มแล้วล่ะ อันซื้อปุ๋ยตั้งสอบละเป็นพัน เอามาหว่านข้าวไว้ น้ำก็มาท่วมบาดที่นี่
สิเอาหยังก็ไปกินคือเก่า
สิกินหยังล่ะบาดที่นี่ กินข้าวคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นว่า
กินข้าวคือเก่า แต่ว่าก็ได้ซื้อกินบัด
ก็สิได้ซื้อกินตั๋ว น้ำมันท่วม
ข้าวแพงปีนี้เขาซื้อ
<laughs> โซกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งน้ำนำเด้อ เบิ่งเพิ่นมายกสะดุ้ง
ค่ารถไถจักสิค่าปุ๋ยค่านั่นติ
เว้าเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนารายจ่ายมันหลายก็เรื่องธรรมดาล่ะ ป๊าด น้ำแม่นมาหลายคักหลายแน่ ออนซอนน้ำแล้ว ออนซอนปลานำพร้อม บ่อนแซวอยู่ โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศงาม งดงาม โอ้ เถียงนาน้อยแหมพุ้นแหม นกก็บินเวินเวินอยู่พุ้นพี่น้อง เห็นบ่พุ้น ออนซอนแต่เถียงนาน้อยกับนกพุ้น เจิดเซินอยู่พุ้น มันมาหาจอบกินปลาเด้น่ะนก บรรยากาศในช่วงน้ำหลากก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ เบิ่งเพิ่นมาหายกสะดุ้งเท่านั้นแล้ว ลังบาท โอ้ ปลาซิว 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 เพิ่นได้บาทละหลายเติบอยู่ เบิ่งแบบนี้ล่ะเด้อ คือเก่าเหมือนเดิม เวลาน้ำหลาย เวลาน้ำมาแบบนี้ เขาเจ้าก็จะมาหาอยู่หากิน ได้ปลาอันใดเอาเบิด ปาด ขาวอากลากเต็มสะดุ้งเพิ่นอยู่ ทั้งปลาซิว ทั้งปลากระเดิด ปลากระดี่ ปลาเข็งน้อย หมู่นั่นแหล้ว ผู้ข้าอำลาพาจากดอก เดี๋ยวคลิปหน้า เอาบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ล่ะเด้อ มาฝากคือเก่า คือเก่า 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 โอ้ย นกแหม บินเวินเวินเวินอยู่พุ้น พุ้นน่ะ อยู่เถียงนาน้อยพุ้นน่ะ ผู้ข้าไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย
เขาเห็นเขาเฮ็ดอะไรจังซี่นะ
เดี๋ยวของมา
เออ เอา